สวัสดีค่ะ กับช่อง Everything is Easy by Yaya ใครชอบอะไรง่ายๆ สบายๆ มาชมช่องนี้จ้า วันนี้นะคะเป็นการเย็บขากางเกงขึ้นนะคะ แต่ว่าการเย็บขากางเกงขึ้นของเรา เราจะแปลกแหวกแนวนิดนึงนะคะ ก่อนหน้านั้นเราก็ทำวิธีโดยง่ายๆนะคะ หลายวิธีมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสอยซ่อนด้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสอยทางลัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสอยลูกโซ่ในกางเกงยีน แบบนี้ก็เป็นด้นถอยหลังนะคะ หากใครสนใจนะคะ เราลงลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ มาดูแบบที่1กันค่ะ การเย็บแบบนี้นะคะ เป็นการเย็บแบบอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ จากโดยปกติเราจะชอบตัดขากางเกง ถ้าเกิดว่าขากางเกงเรายาวไปใช่ไหมคะ หรือไม่ก็ทำการสอยนะคะ เป็นการสอยด้านใน แต่วันนี้นะคะ เราจะ ทำให้เขาแปลกแหวกแนวเก๋ๆนะคะ โดยที่เราไม่ต้องตัดขากางเกง เราก็พับขากางเกงขึ้นมาเลยนะคะ ทีนี้การพับขากางเกงมาเลยก็อาจจะธรรมดาเกินไป เราก็ทำ ออกแบบเป็นมีลวดลายนะคะ ทำให้เขามีความเก๋ขึ้นมา สำหรับแบบนี้นะคะ เราจะเย็บ เป็นเส้นๆแบบนี้ซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย เราจะใช้อีกสีหนึ่งด้ายอีกสีหนึ่งนะคะ มาจับคู่นะคะ เห็นไหมคะ เราจะรวบเส้นด้าย2เส้นนะคะ เห็นไหมคะ เราจะจับเป็นคู่ๆไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ทำข้างบนข้างล่างข้างบนข้างล่างแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เวลาเราเอาเข็มสอด เส้นด้ายนะคะ ก็พยายามลงไปในเส้นด้ายที่โผล่ออกมาจุดเดิมนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะใช้เข็มเย็บลงไปในเส้นด้ายในจุดเดิม อันนี้น้องๆก็สามารถใช้เส้นด้ายหลากหลายสีได้เลยนะคะ แล้วแต่ความชอบของเราเลย สีแดงคู่กับสีเขียวก็ได้ค่ะ เด่นดีค่ะ เราจะเย็บแบบนี้รอบขากางเกงเลยนะคะ ใครเข้ามาชมใหม่ๆนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ช่องเรามีการทำอาหารอาหรับอียิปต์นะคะ มีการเย็บผ้าด้วยมือ มีการปักผ้าด้วยมือนะคะ ยังไงฝากช่องเล็กๆด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับแบบที่2นี้นะคะ ก็จะทำใกล้เคียงกับแบบแรกนะคะ แต่ว่าไอ้ตัว ช่องขีดเส้นของเรานะคะ เส้นของเราตัวนี้เนี่ย เราจะทำถี่นิดนึง เพราะว่าเราจะทำการรวบ3นะคะ อันนี้เราก็ทำเส้นๆไปก่อน ให้รอบขากางเกงทั้งหมดนะคะ ทีนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาจับรวบนะคะ โดยวิธีการ เราจะเอาเข็มนะคะ แทงขึ้นไปใน ตัวเส้นที่2ก่อนนะคะ จากนั้นก็ย้อนไปแล้วก็รวบ3 เห็นไหมคะ แค่นั้นเอง เห็นไหมคะ แทงไปเส้นที่2นะคะ ไปในเส้นที่2 จากนั้นย้อนมา สอดเข็มย้อนมา แล้วก็รวบ3เลยทีนี้ เห็นไหมคะ คือถ้าเกิดเราไม่แทงไปที่เส้นที่2อะนะคะ ถ้าเราแทงไปเส้นแรกเนี่ย เขาก็จะเบี้ยวไม่เป็นตรงกลางนะคะ อันนี้เนี่ยคือถ้าเราแทงในเส้นที่2 เวลาเรารวบ3เนี่ย เขาจะได้อยู่ตรงกลางได้นะคะ น้องๆสามารถใช้สีสันเส้นด้ายอื่นได้นะคะ อันนี้เนี่ยสีอาจจะดูไม่จ้าบไปสำหรับน้องๆวัยรุ่นนะคะ อาจจะต้องใช้สีแดงสีเหลืองสีชมพูอะไรประมาณนี้
ต่อมานะคะก็เป็นแบบที่3นะคะ เถาดอกไม้ อันนี้นี่ก็เราจะทำเถาดอกไม้นะคะ จะด้านซ้ายหรือด้านขวาอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะคะ โดยที่เราจะทำเถาดอกไม้ ให้ยาวแล้วก็ เย็บติด กับตัวรอยพับนะคะ รอยพับขากางเกงค่ะ อันนี้ก็เป็นการเย็บ ปักผ้าพื้นฐานนะคะ ก็เราใช้ลายปีกนกนะคะ ยังไงน้องๆก็ลองดูวิธีทำ คือเราจะใช้ด้ายคล้องกับตัวเข็มนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้คล้องหลุดไปก็เลยต้องมาคล้องทีหลัง ทีนี้ เราจะ ทำ ซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาเป็นเถาคล้ายๆเครือดอกไม้ ตัวนี้เราทำด้านหน้ากับด้านหลังนะคะ เวลาน้องๆทำแต่ผู้ทำเนี่ยจะทำโชว์แต่เฉพาะด้านหน้าให้เป็นตัวอย่างแค่นั้นเองนะคะ เราก็เย็บติดนะคะสำหรับตัวรอยพับค่ะ เขาจะได้ ไม่รอยพับจะได้ไม่หลุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้แน่นหนาก็สามารถสอยรอยพับ ให้ติดได้นะคะ สอยใช้วิธีสอยซ่อนได้ สอยให้เห็นได้น้อยๆอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเราทำเครือ ดอกไม้นะคะ ทางด้านหน้าด้านหลังนะคะ เขาก็อยู่ตัวพอสมควรนะคะ เถาดอกไม้จาก ด้านหน้าถ้าเราทำด้านซ้าย ดังนั้น ถ้าเกิดเป็นด้านหลังเราก็จะทำด้านขวาเนาะ สำหรับตัวดอกไม้นี้นะคะ เราใช้ตัวการปักดอกเดซี่นะคะ ทำได้ไม่ยาก เราก็ทำดอกไม้ไปตามกิ่งต่างๆให้ครบนะคะ จะ2กลีบ1กลีบ อะไรก็อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ ต่อมาตัวใบไม้นะคะ ใบไม้ก็ทำเหมือนกลีบดอกไม้นั่นแหละค่ะ แต่เราทำ กลีบเดียวนะคะ ทำอันเดียว เขาก็จะกลายเป็นใบไม้ อันนี้ก็ใช้สีเขียวนะคะ ให้เขามีความแตกต่างนิดนึง สำหรับใครถ้าไม่ทำใบดอกไม้ก็ได้นะคะ ทำแต่ดอกไม้แล้วก็เครือแค่นั้นเอง ก็เป็นอันใช้ได้ ไหมคะ เรียบร้อย อันนี้ก็เก๋หวานนะคะ ลองเอาไปทำกันดู ต่อไปก็จะเป็นแบบที่4นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแมวเหมียวนะคะ แมวเหมียวง่ายๆสำหรับคนชอบน้องแมวนะคะ ก็ ใช้วิธีการในการปัก แมวเหมียว ลงไปได้เลย ตัวนี้ก็คือเป็นการปัก ตัวลายก้างปลานะคะ ง่ายๆ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยเราจะใช้วิธีนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ เวลาทำรูปเมียวเหมียวตัวนี้นะคะ สีสันก็เลือกเอาตามแต่ชอบเลยนะจ๊ะ ก็จะเป็นสีชมพูสีเหลืองอะไรก็แล้วแต่เราเลย ก็เรียบร้อยนะคะ เจ้ารูปแมวเหมียวนะคะ ทำด้านหน้าด้านหลังก็ยึดติดตัว ขอบขากางเกงนี้นะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ